สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพฤหัสบดีที่สองพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นถึงปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่สิบค่ะ มีเมฆบางส่วนค่ะ ปกคลุมภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรเวลาที่สิบ สิบห้าตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ เรดาร์สทิงปลาเวลาที่สิบ สิบห้าตรวจไม่พบกลุ่มฝนเช่นเดียวกันค่ะ ดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสี่จุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพร และก็อำเภอสะเดา จังหวัด Songkhla ค่ะ ดูรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของแหลกว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนเล็กน้อย ซึ่งปานกลางเป็นบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ ยี่สิบสามจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วกันมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ มาดูเป็นรายจังหวัดค่ะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ จะมีเมฆบางส่วนและก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ส่วนจังหวัด Songkhla และยะลาค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ วันนี้อ่าวไทยจะเป็นลมแปรปรวนค่ะ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ มาดูคาดหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่สองถึงแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ วันที่สองถึงวันที่ห้าค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่หกถึงวันที่แปดค่ะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นอ่าเป็นร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ วันที่สองถึงวันที่ห้าค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่หกถึงวันที่แปดค่ะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน